สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับป๊อปคอนอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะที่ช่องป๊อปคอนพาปนะ่ะทุกคนวันนี้นะคะปะ๊อปคอนมาในเกมสาวถ้ำอีกแล้วมาในเกมสาวถ้ำนะคะเกมลูกหลักนะบางวันก็ด่าก็ตีกันเพราะว่าเขากลายเป็นสาวนาเกลือนะทุกคนโอเควันนี้ก็พุกทุนมาที่3 0 0บาทสาวถ้ำเป็นเกมที่ซื้อฟิวเจอร์ถูกที่สุดป๊อปคอนขอแบบซื้อล้างหน้าสักเบ็ดหบาทก่อนอะ ขอซื้อล้างหน้าเบ็ด1บาทกว่าแล้วกันว่าเบ็ด1บาทเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอ่าขอดูเชิงไงถ้าซื้อแล้วแตกจะไปซื้อเบ็ดที่แพงกว่านี้ถ้าซื้อแล้วแตกนะทุนในการซื้อ50บาทแต่เมื่อกี้อ่ะ สเตป้าวช่องสองอะ่ะเออขอดูเบ็ดหนึ่งบาทก่อนละกันแม่เฮ้ยสวยวะเฮ้ยสวยเนี่ย โอ้โหมันน่าซื้อนะเอาจริงมันน่าซื้อแบบแพงๆส่วนมากที่ประคอนเล่นเกมอื่นนั้นคนประคอนไม่ค่อยซื้อฟิวเจอร์เลยเพราะว่ามัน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 จะแพงกว่าเสาทําแล้วเวลามันไม่แตกมันขาดทุนเยอะมากเลยแต่เสาทําอ่ะเขายังพอไปวัดไปวาได้เวลาซื้อเพราะว่ามันแค่ถูกกว่าคนอื่นอ่ะอันนี้ห้าสิบคนอื่นก็เจ็ดห้าอะไรเงี้ย ขอซื้ออันนี้เท่าไหร่วะเห็นไหมถ้าเบ็ดถ้าเบ็ดสามบาทเกมอื่นนะประมาณ225อันนี้เกมนีร้อยหเองขอซื้อเบ็นสามบาทสีฟ้าสีฟ้าโอเควายมาสวยครับ ก่อนอื่นเลยนะคะเพราะคุนฝากคําเตือนไว้ด้วยนะเด็กที่อายุต่ากว่า18ปีควรได้รับคําแนะนําจากผู้ปกครองด้วยไหลเจรครับสวยโอเคขอคิงช่องแรกครับ90ยังได้อยู่เห็นไหมเราซื้อแค่150เองนะเราซื้อแค่150เองเบษสาบาทหนะ้าคูณ18แล้วจ้ะ โห่ฟีในฟีไปครับฟีในฟีไปเลยครับฟีในฟีไปเลยครับอ้าวฟีในฟีเงียบกิบเลย ฟีในฟีเงียบกิบเลยโอ้โหมาแล้วเลขสวยด้วย444โอเคคุ้มค่าแก่การโอเคเจ็ดร้อยนะเราซื้อไปร้อยห้าสิบนะเมื่อกี้ซื้ออีกดีไหมอ่ะซื้อเบ็ห้าบาทดีไหมเห็นไหมเบ็ห้าบาทแค่สองร้ห้าสทุกคน อย่าว่าเบ็ดห้าบาทเกลือนะอย่ยวว่าเบ็ดห้าบาทเกลือนะเข็มจับไหมนะถ้างั้นนะ่ะเออซื้อไปสองร้อยห้าสิบจ้ะเป็นไงเมื่อกี้กำลังชมอยู่เลยเป็นไงซื้อจนกว่าจะ จะแบบไม่เข้าโอเคเลือกซื้อแหละเดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยดีกว่านะขอเบ็ดสิบบาทน,นะโอเคโอเคโอเคไหลเอนะสวยมากกำลังชมอยู่ดีๆซื้อเบ็ดห้าสิบไม่เข้าเฉยเลย อฮ้ยตัวแพงสวยไหลคิงครับโอเคเลยครับเออโอเคเลยโอเคอ้ยไหลาย,ยาวอะโอ้โหแต่งนอกแต่นอกสี่ร้อยสามสิบบาทแม่ ยังไงฟรีมาแล้ว80บ,บ,บาท80บ,บ,บาทเข้าฟรีแล้วขอดูหน่อยว่าการเข้าฟรีเองโดยที่เราไม่ต้องซื้อเนี่ยมันจะแตกแบบซื้อหรือไหมโอเคโอเคขอเขียวนะช่วงแรกอะ่ะเขียวมาครับสวยไหลเอครับสวยโอเคเลยสามร้อยโอ้โหดีกว่าซื้อตั้งเยอะ สบลักิ <Relax> <essel era> <S yn fizer era> เออเอ้ยไหลสวยอะถามจร <za> ิง <ung i x ing> ปูยี่สิบสี่แล้วนะโอ้โหแม่ดอกเดียวสวยเขาเรียกว่าดอกเดียวเสียวทั้งซอยปะเนี่ยฝากไว้ด้วยนะคะใครอยากจะตามบปคคลนนะตามได้ที่ลิงใต้คอมเมนต์เลยแต่ไม่แนะนำสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปปีด้วยนะจ๊ะเป็นไงล่ะแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยดอกเดียวสี่พันสี่ โอ้โหจบจบ,จบเบ็ดสิบบาทจบจบใครอยากจะตามตามได้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะปะ้องพอนต้องขอพอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะทุกคนอยากให้ป้องพอนเล่นเกมอะไรให้ดูนะคอมเมนต์ได้เล่นให้ดูทุกทุกเกมเลยนะจ๊ะก<ม>่อนจากกันไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามเป็นกําลังใจ ในการทำคลิปต่อไปให้ป๊อคอนด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ป๊อคอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะอยากให้เล่นเกมไลไรคอมเมนต์ได้ครับสวัสดีค่ะ